พลังพลเมืองร่วมสร้างสุขชุมพรให้น่าอยู่นั้นพลเมืองกำลังหรือพลังนั้นจะทำสิ่งใดนั้นต้องมี power เป็นเบื้องต้นเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธนะเราจะใช้คำว่า พละหรือกำลังที่เกี่ยวข้องกับพลังของเราชาวชุมพรพละนั้นมีห้าประการนะครับเราต้องมีความศรัทธาในสิ่งนั้นวิริยะคำว่าวิริยะคือพยายามขยันหมั่นเพียรในสิ่งที่เราต้องการเราต้องมีสติในการที่จะประกอบกิจการงานเมื่อเรามีสติแล้วตามด้วยสมาธิและตามด้วยปัญญาทุกอย่างต้องเริ่มต้นด้วยสติที่มั่นคงแล้วก็พร้อมที่จะทำในสิ่งที่เรามุ่งมา่ปรารถนาหรือต้องการนะครับถ้าเรามีพละทั้งห้าในการประกอบกิจการในส่วนตรงนี้นั้นการงานทั้งปวงคงจะสำเร็จพลเมืองนั้นหมายถึงคนที่มีสิทธิและหน้าที่หลายเรื่องเป็นสิทธิที่ต้องทำโดยเฉพาะสิทธิตามกฎหมายเช่นการเลือกตั้งเป็นต้นนะครับที่เรามาทำวันนี้นั้นคือสิทธิที่ควรทำนะครับเพราะทุกคนต้องควรทำในสิ่งที่จำเป็นที่จะดำเนินไปใช้ในชีวิตประจำวันพลเมืองหมายถึงคนที่มีสิทธิและหน้าที่ในฐานะประชาชนของประเทศใดประเทศหนึ่งที่มีวัฒนธรรมอันเดียวกันทีนี้คำว่าประชาชนประชาบวกกับชนนะครับหมายถึงหมู่คนหรือจำนวนบุคคลนะครับซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับเป็น สมาชิกของประเทศนั้นๆสิ่งที่พวกเรามีเหมือนกันก็คือบัตรประชาชน ราษฎรก็คือผู้คนของประเทศ ที่ถือสัญชาติเดียวกันในการปกครองอันเดียวกันของประเทศนั้นๆซึ่งมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายและทุกคนอยู่ภายใต้การปกครองอันเดียวกันนะครับท่านจะเห็นว่าพวกเรานั้นมีหน้าที่ส่วนหนึ่งเป็นพลังในการที่จะช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับ ประเทศชาติอยู่ภายใต้การปกครองนั้นทุกคนต้องแสดงออกในสิทธิหน้าที่ที่พึงมีที่พึงได้แล้วก็ทำให้มันสมบูรณ์แบบท่านเป็นผู้หนึ่งที่มีสิทธิและหน้าที่ของพลเมืองเราได้ทำอะไรบ้างในฐานะเป็นพลเมืองของประเทศนี้ ท่านทำตามหน้าที่ของท่านแล้วยัง ท่านทำตามหน้าที่ที่ควรทำแล้วยังผมก็ดีและหลายๆคนที่อยู่ตรงนี้ที่เป็นสวนะครับคือผู้สูงวัยถือว่าหน้าที่ตรงนี้เป็นหน้าที่ที่ควรทำแต่ไม่ใช่เขาบังคับเพราะเราต้องทำตามหน้าที่ที่ควรจะทำภูมิภาคบ้านเรานะครับโดยเฉพาะจังหวัดของเราชุมพรของเรานั้นผมว่าเป็นความภูมิใจร่วมกันที่เรามีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ธรรมชาติให้พวกเราให้ไว้กับโลกที่เราจะดำเนินการอยู่ต่อไปนั้นก็เราก็ต้อง ย้อนกลับไปถึงว่าหน้าที่ต้องทำเราต้องทำอะไรบ้างสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้สิ่งที่โลกมอบให้ดินแดนสุวรรณภูมิมอบให้กับเราที่ผ่านมาประมาณสักเดือนหรือสองเดือนที่ผ่านมาท่านที่เป็นเจ้าของสวนทุเรียนก็ดีเจ้าของสวนผลไม้หลายคนนั้นเริ่มต้นด้วยบททดสอบของการเปลี่ยนแปลงของโลกในเรื่องเอลนีโญเราก็เห็นถึงสิ่งที่กระทบเหล่านี้ เมื่อมันเกิดขึ้นกับตัวเราเกิดขึ้นกับพวกเรานั้นสิ่งที่เกิดขึ้น เราต้องคิดว่าในฐานะเราเป็นพลเมืองเราจะทำอะไรบ้าง ที่จะต้องปรับเปลี่ยนในสภาพที่เรา ประสบพบอยู่นั้นให้มันเป็นไปตามพลวัตที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ